คุยข่าวสิบโมง
คุณผู้ชมครับคำว่าคอลลาเจนนะครับน่าจะเป็นคำที่หลาย ๆ ท่านเนี่ยนะครับผมได้ยินกัน ซึ่งจะเป็นสิ่งสำคัญเลยต่อทั้งกระดูกนะครับผมเล็บแล้วก็รวมถึงผิวของคุณนั่นเอง แต่จะมีวิธีในการเลือกรับประทานอย่างไร ให้ได้เกิดประโยชน์สูงสุดเนี่ยนะครับวันนี้จะมาพูดคุยกับแขกรับเชิญของเรา คุณหมิงอรินมาศบุญครองทรัพย์ครับ สวัสดีคร
สวัสดีค่
สวัสดีค่
ับ
ะ สวัสดี
สวัสดี
ะ
ค่
ครับ
อ่าเรื่องคอลลาเจนกับความสวยความงามเราเข้าใจแต่เรื่อง
ะ ค่ะ
โอ้โห
สุขภาพเรื่องกระดูกกระเดี่ยวเนี่ยเนาะ
เออ
ไม่ค่อยเข้าใจ
บางที ใช่เพราะบางทีอ่าอย่างที่พี่เอกบอกใช่ไหมเวลาลุกๆนั่ง
มันเกี่ยวยังไงนะ
<laughs> อืม
ๆเสียงก๊อบก๊อบแก๊บแก๊บอะไรเงี้ยเราก็
ค่ะ
เออ
เข้าใจว่าเฮ้ยกระดูกมันก็แคลเซียมหรือเปล่าแล้วคอลลา
ใช
เออ
เจน่มันไปมีส่วนอะไรยังไงคะ
ครับ
คือเมื่อก่อนเราก็คิดแบบนั้น จริงๆเมื่อก่อนหมิงเนี่ยเป็นคนทานแคลเซียมมาตั้งแต่เด็กๆ
อืม
อือหือ
อืม
เพราะว่าเราก็รู้สึกว่าคือคุณแม่เนี่ยจะมาจะคิดว่า เอ้ย ก็เราใช้ร่างกายเยอะ อย่างเช่นหมิงเป็นคนเต้นบัลเล่ต์
อืม
ครับ
ทำกิจกรรมเยอะอะไรเงี้ยมันต้องบำรุงอะไรเงี้ย
อืม อืม
แต่พอทานมาปุ๊บเนี่ยดันมีปัญหาเรื่องของกระดูกตอนอายุยี่สิบห้า
อ้าว
คือตอนนั้นก็เลยงงว่าเออใช่ค่ะ
อืม อุ้ยอายุยังไม่เยอะเลยอ่ะเออ
ทั้งๆที่เราก็ทานมา
ทานมาอยู่ตลอด
เออ
เราก็เลยงงว่า เอ๊ะ แล้วเราทานมาตลอด แล้วทำไมมันถึงมีเรื่องของกระดูกเข้ามา
อือหือ
ครับ
เสร็จปุ๊บเราก็จริงๆต้องตอนนั้นเนี่ยต้องบอกว่าปัญหากระดูกเนี่ยค่ะคือการใส่รองเท้าส้นสูง
อืม
คือเราทำงานแล้วเราต้องใส่รองเท้าส้นสูง แต่ตอนนั้นเนี่ยใส่ไม่ได้เลย ใส่ไม่ได้ ใส่สูงกว่านี้นะหมิงใส่มาตั้งแต่อายุสิบแปด
นี่ นี่ ครับ
คือหมิงใส่สะสมมาประมาณ
อืม
สิบสาม สิบสี่ปีอะค่ะ
อืมอืม
มันเลยทำให้ร่างกายคนเราเนี่ยนะคะ พอหมิงไปศึกษาก็เลยรู้ว่าจริงๆแล้วร่างกายคนเราเนี่ยเขาไม่ได้ออกแบบมาให้ใส่ให้เรายืนบนรองเท้าส้นสูง แต่พอเรา
ใช่
อืม
ยืนปุ๊บเนี่ยกระดูกทุกข้อมันรับน้ำหนักที่มัน
ทำงานอืม
อืม
เยอะเกินไป แล้วก็ในไอช่องของแต่ละกระดูกเนี่ยนะคะ มันจะมีคอลลาเจนเป็นตัวรองรับ
อ๋
นั่นคือเป็น
อืม
อ
ตัวที่ช่วยให้กระดูกมันไม่สบกัน
อ่า
มันจะไม่เจ็บ
มันจะยืดหยุ่น
ใช่ค่ะมันจะไม่ทำให้กระดูกสันหลังเราเนี่ย
อ่า
มันอย่างเช่น เวลาเรายืนข้อต่อตามกระดูกสันหลังมันก็จะเรียงตัวกันปกติใช่ไหม
อ่า
อืม
แต่พอใส่รองเท้าส้นสูงปุ๊บ
ฮะ
แรงแรงแรงน้ำหนักของเรา มันก็จะทำให้เขากดทับกันหนักขึ้น
ใช่ อืม
อ
ยิ่งแบบนั้นข้อต่อืเข่า
ม
แล้วก็ข้อเท้าต่างๆเนี่ยนะคะที่เป็นตัวรองรับเนี่ย
ครับ
มันจะทำให้คอลลาเจนที่อยู่ตามข้อเนี่ยมันเสื่อมเร็ว
อืม
อืม
พอเสื่อมเร็วปุ๊บเนี่ยจริงๆแล้วร่างกายคนเราเนี่ยจะมีคอลลาเจนผลิตเองตามธรรมชาติตั้งแต่เกิดจนถึงอายุ ยี่สิบห้า
อื
เท่านั้นยี่สิบห้า
เท่านั้น
มอืม
เท่านั้น
พออายุ ยี่สิบห้า ปุ๊บเนี่ยเขาผลิตจริงแต่ผลิตแบบน้อยมากๆแล้วถดถอยและ
อืม
อืม
ยิ่งถ้าร่างร่างกายเรายังใช้เป็นปกติหรือว่าเยอะกว่าเดิม
ครับครับ
มันเหมือนเป็นทิศทางที่สวนทางกัน
อืม
อืม
ก็คือคอลลาเจนค่อยๆจะไม่ผลิตแล้ว แต่ร่างกายเราใช้หนักกว่าเดิม
อืม
มันก็เลยจะทำให้คอลลาเจนในร่างกายเราเนี่ยเสื่อมเร็ว
อืม
ยิ่งลดลงไปเสื่อมเร็วลงไป
อืม
ผลที่เกิดขึ้นก็คือปวดตามข้อ
ใช่ ปวดเข่า
ปวดเข่า
ปวดข้อเท้า ปวดหลัง
อืม
ซึ่งหลายๆคนเป็นนะยุคนี้
ใช
ใช่
ปัจจุบันเนี้ย
่
ไอ้ที่ชัดเจนอะไอ้ก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บเนี่ยลุกๆนั่งๆเนี่ยชัด
ต้อง ใช่
ใช่ป่ะเออ
มากเออ
ต้องบอกว่าจริงๆ แล้วอาการก๊อบแก๊บของคนสมัยก่อนเนี่ยจะเกิดขึ้นกับคนสูงอายุ
ใช่
อืม
ที่บางบางคนเนี่ยนะคะเขาจะนั่งซ่วมซึมอ่
อ่าฮะ
อืม
ะไม่ได้
อ่าฮะ เออ
ที่จะมีปัญหาของคนของคนสูงอายุเนี่ยนะคะเขาจะนั่งไม่ได้เสร็จปุ๊บเนี่ยแต่ปัจจุบันนี้เนี่ยต้องบอกว่าวัยอย่างเราๆเนี่ย
อืม อืม
ก็เป็นเหมือนกันไม่จำเป็นไปต้องเป็นคนแก่แล้วนะ
อืม
เอาจริงเยื่องด้วยสภาพแวดล้อมที่อยู่ อาหารการกิน
ใช่ค่ะ
อืม
อะไรหลายๆอย่างด้วยนะครับที่มันทำลายไป
ใช่ ใช่ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นจึงจำเป็นที่จะต้องเสริม
เสริมคอลลาเจน
เสริมเข้าไปทีนี้ เสริมเนี่ยเมื่อกี้บอกว่าหยุดผลิตตั้งแต่อายุ
ยี่สิบ
อะไรนะ
ยี่สิบห้
ห้ายี่สิบ
ยี่สิบห้า
า
ห้า
แสดงว่าเราสามารถเสริมได้ตั้งแต่อายุยังยี่สิบกว่าๆนี้เลย
ก็คือก่อนจริงๆถ้าถามหมิงหมิงก็แนะนำให้กับน้องๆที่เข้ามหาวิทยาลัยทานได้เลย
อือ
อ๋อ
เพราะ
หือ
เหรอครับ
ว่าปัจจุบันนี้เนี่ยเด็กๆเนี่ยแต่งหน้ากันเร็ว
อ่า
แล้วก็
ใส่ส้นสูง
ใส่ส้นสูงกันเยอะมากนะคะ
ใส่ส้นสูงไปเรียนอ่ะ
ใช่แล้วต้องบอกว่าปัจจุบันนี้เนี่ยนะคะต้องบอกว่าการแต่งหน้าเนี่ยมันทำให้เสื่อมเร็วเพราะอะไรคอลลาเจนในเวลาเราล้างนะเราล้างหน้าเนี่ยมันเหมือนไปเราไปก็รบกวนเขาอะ
อ๋
มันก็เหี่ยวเร็ว
อืม
อ
สังเกตสิเด็กสมัยนี้หน้าแก่เร็วอะ
อืม อ่า
อืม
เราเราเองอะเรายังรู้สึกแบบเพราะว่าอะไรหนึ่งแต่งหน้าเยอะ
ค่ะ
สองเราไปทำลายเขาเยอะเกินไปนะคะ
อืม อืมอืม
อืม
อันนี้เนี่ยเราก็เลยต้องดูแลตั้งแต่ก่อนที่เขาจะมีปัญหา
ครับ
แต่ต้องบอกแบบนี้ค่ะปัจจุบันนี้คอลลาเจนเยอะมาก
อือหือ
ใช่
เราก็เลยต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับร่างกายนะคะนั่นก็คือคอลลาเจนจะต้องสกัด
อืม อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์
สกัดร้อยเปอร์เซ็นต์
คือบางทีเคยเห็นเขาเหมือนกับเราไม่รู้นะบางทีเหมือนผสมแป้งหรือ
ใช่
อ่
ใช่
ผสมอะไรหรือเปล่าอ่ะเราไม่รู้บางทีการดูดซึมของร่างกายมันไม่ได้เอาไปใช้
า
ใช่แล้วมันก็จะทำให้อ้วนด้วยเพราะ
เออ
ใช่
แป้งเนี่ยเรายังไงทุกวันเราทานอยู่แล้วแต่เราได้ไปทานที่เขาแอบผสมมากับตัวอาหาร
อืม
อ่
เสริม
อ่า
นะคะที่มันไม่เป็นคอลลาเจนสกัด
า
ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันจะทำให้เราอ้วน
ใช่
ส่วนผสมต่างๆเนี่ยนะคะไม่ว่าจะเป็นแป้งหรือน้ำตาล
อืม
อืม
น้ำตาลเนี่ยเขาไปกลบความคาว
อืม
แต่ต้องบอกว่าความคาวอันนี้เนี่ยนะคะจะบอกว่าถ้าเราทานชนิดที่เขาสกัด ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
ของหมิงเองที่หมิงทานเนี่ยคือ CollaHealth
อืม
เขาจะคาวน้อยมากจนเขาไม่จำเป็นจะต้องเอาไอตัวไซรัปหรือ
อืม
อ
ว่าตัวน้ำตาลเนี่ยื
อืม
ม
มาใส่
แต่
อืม
ทำให้คอลลาเจนหวาน
ผมว่าทางที่ดีก็คือแหมคาวนิดๆหน่อยๆมันมันมันดีกว่าอยู่แล้วอ่ะใช่
อืม
ค่ะ
ป่ะครับกว่าที่จะเอาเราเอาเราทานสิ่งที่มันเสริมเข้าไปเอาสิ่งดีๆ
ของหวานใช่ไหม ใช
แต่ว่ามันได้ดันดันได้อย่างอื่นเสริมเข้ามาอันนี้มันก็ไม่ไม่
่ ใช่
เออใช่
ไม่ไม่ตรงตามวัตถุประสงค์ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
CollaHealth เป็นผง
ค่ะ เป็นผงค่ะเป็นคอลลาเจนสกัด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะไม่ผสมแป้งไม่ผสมน้ำตาล
อืม
อือหือ
ครับ
สามารถทานได้ทุกเพศทุกวัยและ
อือหือ
อืม
สามารถดูดซึมได้ทุกเวลาทำไมถึงต้องพูดทุกเวลาเพราะว่า CollaHealth เนี่ยสามารถใส่ลงไปในอาหารทุกประเภทได้
อื
อ
ไม่ว่าจะเป็นื
ม
ม
เราทานกับข้าว
อ๋อเหรอครับ
แกงจืด
ผัดต้มนึ่งหุงอุ่น
ข้าวผัดได้ อุ่นอุ่นอุ่นตุ๋นต้มนึ่ง
อืม โอ้ยโอ้ย ตำหนึ่งอ่า
<laughs> ต้มนึ่ง
เออใส่ได้หมดแกงส้มต้มยำข้าวต้มโจ๊กหรือใส่ในน้ำก็ได้
ใส่เข้าไป ผสมได้เลย
กาแฟโกโก้น้ำส้ม
อ๋อ
น้ำสลัดโยเกิร์ตใส่ได้หมดเลยค่ะ
โอ้ยอย่างนี้ทานง่ายละ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องทานให้หมดนะเพราะ
ใช
อืม
มันก็จะได้รับแบบเต็มโดสไป
่
อ่าใช่
คือถ้าจะทานให้หมดก็คือเวลาคุณผู้ชมทานเนี่ยนะคะก็คือตักมาจากหม้อใหญ่
อืม
ใส่ลงมาในถ้วยของเราอย่างสมมติทานข้าวต้ม
อืม อืม
อ๋
ก็ใส่มาในถ้วยเล็กที่เราจะทานหมด
อืม
อเอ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 อ
แล้วก็ตักมาวันหนึ่งนะคะทาน หนึ่งถึงสอง ช้อนเท่านั้น
อืม
เพราะว่าCollaHealth
อืม
เนี่ยนะคะเขาจะมากับช้อนตวงช้อนตวงเนี่ยประมาณ สี่จุดห้า กรัม
ครับ
ค่ะ
ร่างกายคนเราเนี่ยจะดูดซึมคอลลาเจนได้ไม่เกิน สิบ กรัมต่อวัน
อ๋
คือถ้าเรา
อ๋อ
อ
ทานเกินนั้นมันจะขับออก
ก็ มันก็เป็นการสิ้นเปลือง
นะคะ เออมันสิ้นเปลืองเปล่าๆนะคะ
อ่าเปลืองเปล่าๆอืม
อืม
คือถ้าคุณผู้ชมเป็นเยอะคือเกิดอาการเยอะหรือผู้สูงอายุทานประมาณสองช้อนตวง
อืม
อืมอืม
นะคะต่อวันที่เราให้ไป
ครับ ครับ
แต่ว่าถ้าแบบเด็กวัยรุ่นทานสักหนึ่งช้อนเพื่อเสริม
อืม อืม
อืม
สร้างเขานะคะเพราะว่าหนึ่งเลยเนี่ยนอกเหนือจากคอลลาเจนจะช่วยเรื่องของกระดูกแล้วเขาช่วยเรื่องของผิวแน่นอน
อืม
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 ที่ใครก็รู้ๆกันอย่างเช่นพวกรอยเหี่ยวย่น
ครับ
อืม
ร่องน้ำหมากตีนกาผิวไม่สม่ำเสมอ
คือคนที่ผิวมันเสื่อมสภาพไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันก็ยังสามารถทานแล้วก็จะช่วยได้ชัดเจนเหมือนกัน
ใช่ ใช่ใช่แล้วค่ะเพราะ
ใช่
อืม
ว่าหนึ่งเลยเนี่ยเราหลีกเลี่ยงแสงแดดไม่ได้มลภาวะไม่ได้
อ่าฮะ
ใช่
เราหลีกเลี่ยงความแก่ไม่ได้
อืม
เออ
เราหลีกเลี่ยงสิ่งที่มันจะหยุดผลิตในร่างกายเราไม่ได้แต่
อืม
ครับ
เราสามารถเติมเต็มได้
อืม
นะคะ
นะครับนอกจากกระดูกนอกจากผิวแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ผม
เล็บ
ผม
เล็บ
อ่า
เล็บ คือผมเนี่ยต้องบอกผมมันขึ้นเยอะมากอันนี้งงตอนแรกไม่รู้เลยว่าคอลลาเจนมันไปช่วยเรื่องผม
อืม
อืม
แต่ผมมันก็เป็น subset เป็นส่วนหนึ่งของกระดูก
อ่า
อืม
ใช่ไหมคะ
อ่า
อืมอืม
อันนี้เนี่ยต้องบอกว่ามันช่วยและช่วยเรื่องของเล็บเมื่อก่อนเนี่ยเล็บจะเป็นคนเล็บสองชั้น
ก็กระดูกเนาะ
เคยเคยเป็นไหมเออพี่หญิงเล็บสองชั้นที่ลอกออกมาเลยเออเป็นแผ่นๆ
เขาเป็นเป็นเออเล็บสองชั้นลอกออกมาได้เลยเป็นแผ่นๆเลยอ่ะ
อ๋อ
อย่างนั้นใช่แต่พอทานปุ๊บเล็บแข็งแรงขึ้น
เออ
เออ
นะคะยิ่งไปกว่านั้นอย่างหมิงเองเนี่ยหมิงทานปุ๊บหมิงแนะนำให้คุณแม่ทาน
อืม
อืม
คุณแม่ทานเนี่ยคุณแม่เนี่ยจากอาการที่เป็นคนสูงอายุอายุหกสิบ
ครับ
ก็เริ่มกระดอกกระแดกแบบเดินไม่ค่อยไหวเดินขึ้น
อืม
เออ
บันไดสิบขั้นก็เมื่อยแล้วอะไรเงี้ยอ่าหน้าผิวหน้าเนี่ยนะคะจากเอ่อเป็นผิวที่เหมือนฮอร์โมนไม่ผลิตอะ
ปวดเมื่อยอืม อืม
หน้าเขาก็จะคล้ำๆมีฝ้าขึ้นอะไรเงี้ยปัจจุบันนี้ผิวดีขึ้น
อืม
อือฮึ
อืม
เพราะว่าคอลลาเจนไปเติมเต็มใต้ผิวโดยธรรมชาติของเขาอะนะคะที่ทานเข้าไป
อืม อืม
แล้วก็เรื่องของกระดูกที่เมื่อก่อนนั่งขัดสมาธิไม่ได้นั่งพับเพียบไม่ได้คุณแม่ปัจจุบันก็นั่งพับเพียบนั่งขัดสมาธิได้เดินขึ้นบันไดได้ปกติ
อืม อ๋อ ครับ
นะคะแล้วก็มีคุณยายคุณยายเนี่ยนะคะอายุแปดสิบห้าแต่ว่า
อืม
อืม
แกเนี่ยเจอ CollaHealth มาก่อนอีกนะคะแกเมื่อก่อนเนี่ยเดินไม่ถนัดแล้วแปดสิบแล้วอ่ะ
อืม ครับ
โอ้
คือคนอายุแปดสิบนี่เอาง่ายๆไม่มีสิทธิ์นั่งขัดสมาธินั่งพับเพียบแล้วนะเพราะมันเข่ามันขัดมาก
ใช่ อืม
ใช่ใช่
แล้วแต่พอแกได้ทาน
อืม
CollaHealth ไปเป็นคอลลาเจนสกัด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะคะไม่เป็นสะสมในร่างกายไม่มีสิ่ง
อืม
อืม
ตกค้างแต่
อืม
อืม
ว่าได้ร่างกายที่แข็งแรงกลับมาเหมือนเดิมคุณยายเนี่ยทานมาอย่างต่อเนื่องจากที่นั่งรถเข็นแล้วต้องไปผ่าตัดปัจจุบันนี้ไม่ต้องผ่าตัดแล้วไม่ต้องนั่งรถเข็นแล้ว
อืม ครับ อืม อ๋อ
กลับมาใช้ชีวิตได้ปกติแล้วก็ทำกิจกรรมกับลูกกับหลานได้ไปเล่นกีฬาได้
อืม ครับ
อ่า
ครับ
ถึงบอกว่าคนสูงอายุเนี่ย ควรจะรับประทานเลยแหละ
อืมอืม
เพราะฉะนั้นอยากรู้แล้วมีโปรโมชั่นได้ป่ะเพราะอะไรรู้ป่ะไอ้ที่หมิงพูดมาฉันเป็นไปหลาย
นะคะ
เป็นหมด
อย่างละ
เป็นหมดเลยใช่
เลยเหรอ
เล็บเล็บสองชั้น
ไหม
เห็นไหม
เอยเข่าก๊อบก๊อบแกก เออหลายสิ่งเลยอ่ะ
ไม่แล้วผู้หญิงมีลูกลูกเขาก็ดึงไปเยอะนะ
เอาใช่ใช่ใช่
อ๋
ลูกจะดึงไปเยอะ
ใช่เออใช่
อเวลาผู้หญิงตั้งท้องแคลเซียมอะไรอย่าง
คือผู้หญิงเนี่ย
อ่าเอาไป
ทุกอย่างเลย
เงี้ยใช่ไหมดึงไปหมด
ให้ลูกซะเยอะแล้วอ่ะอืม
ใช่ใช่
โปรตีนอืม
ก็วันนี้ค่ะมีโปรโมชั่นดีๆมาฝากสำหรับคุณผู้ชมที่โทรมา
ครับ
ยี่สิบ สายแรก
อืม
เท่านั้นนะคะ ยี่สิบ สายแรกที่โทรมาก่อนรายการจบตอนนี้
อืม
หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด นะคะเบอร์นี้เบอร์เดียว หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด นะคะซื้อหนึ่งแถมหนึ่งไปเลยแล้วก็ลดเกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วย
โอ้โห
นะคะแต่ว่าใช่จำกัดสายที่
อุ้ยเยอะเนาะ
เอ่อยี่สิบ สาย วันนี้ขอยี่สิบสายเท่านั้น
ยี่สิบสาย
เพราะว่าตอนนี้โปรโมชั่นนี้แรงมาก
อืม ทานได้นานใช่ไหมครับหนึ่งกระปุก
ทานเอ่อเซตนี้นะคะที่หนึ่งแถมหนึ่ง
ครับ
และลดเกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ทานได้ สอง เดือน
โอ้ครับ
นะคะถ้าเฉลี่ยให้คุณผู้ชมแล้วเนี่ยตกวันหนึ่งไม่ถึง สามสิบ บาท
อืม
นะคะต้องบอกว่าราคานี้เนี่ยหาที่ไหนไม่ได้เพราะว่าขนาดเราซื้อกาแฟขนมที่มันไร้สาระอ่ะ
อืม โอ้ไปไกลละ
แก้วละร้อยกว่า
มันเอออันนี้ สามสิบ บาทได้บำรุงทั้งผิวผมเล็บกระดูกนะคะ แล้วก็ทำให้สุขภาพดีแล้วก็ดูแลคนได้ทั้งครอบครัว
ครับ คือไม่ใช่แค่เราคนเดียวเราสามารถแบ่งปันสุขภาพดีๆนี้ให้กับคนอื่นๆได้ด้วย
อืม
ใช่
แล้วผมว่าคุ้มการลงทุนที่คุ้มที่สุดก็คือการลงทุนกับสุขภาพนี่แหละ
ใช่ค่ะ
ในราคาวันหนึ่งไม่ถึง
อืม
สามสิบ บาท
ใช่
หมายเลขอีกครั้งหนึ่งนะครับ
หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดค่ะวันนี้
หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด
ใช่ค่ะ ยี่สิบ สายแรกเท่านั้นนะคะ
อื ม
ใครอยากดูแลสุขภาพต้องเลยนะคะสำหรับคอลลาเจนจริงและสำคัญจริงๆสำหรับคนที่เริ่มมีอายุหรือว่าน้องๆอายุยี่สิบกว่าๆขึ้นไปก็สามารถทานกันได้แล้วนะคะไม่ใช่คุณค่ะยี่สิบกว่านั้นเกินมานานแล้ว
ครับ
<laughs>
วันนี้ต้องขอบคุณน้องหมิงด้วยนะคะขอบคุณค่
ขอบคุณค่
ขอบคุณครับ
ะ
ะ
เดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งครับ
ในคุยข่าวสิบโมง